เดี๋ยวไปสะกิดรถไถนะครับ รถไถนี่จมอยู่มา2คันจม2คันเลย ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบงานนี้ ไป เหลือเพียงแค่แมคโครคันเดียวนะครับที่ยังเคลื่อนไหวได้ ต้อนรับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับงานภารกิจ กู้ดูซานนะครับมาเป็นคู่จมเป็นคู่เลย มีหลาย action หลายช็อต หลายตอนพอสมควรครับติดตามกันฮะ คนทำงานครับยังไม่ถอดใจ ขึ้นมาแล้วครับ Ford New Holland ไปเดี๋ยวเขาจะไปดึงเกลือเขานะครับไปดึงคูโบต้า จมอยู่ฮะ
ไปเติมเพิ่มกัน
ไปแมคโครกลับ ฐานครับไปช่วยกันอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ขึ้นนะ อาการไม่สู้ดีฮะ ยิ่งกู้นี่ยิ่งดิ้นยิ่งจม ลำพังแค่เดินนี่ก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ ฮึบนี่แหละฮะโอ้ แม่พี่แกนี่สุดจัดเลยครับ เวทีนี้บอกว่าไม่ต้องจิ้มแล้ว เสี่ยงพอๆกัน ยังงัดอยู่ครับ ดูซานนะฮะ DX 225 LCA แล้วก็ LC ครับ แม่ ถ้าอยู่ในระดับนี้คือฝังเลยครับดินนี่ฝังแมคโครไปแล้วนะ ความสูงครับระดับความลึก แต่ว่าตอนนี้ ช่วยกันเปิดครับเปิดดินให้ออกก่อนที่มันจะเหวี่ยงไม่ได้ ซึ่งตอนแรกนั้นก็เหวี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเขาไปกู้ คูโบต้านะครับโอ้ย ถอยหลังถอยหลังเข้าระวังพี่ นี่ยักษ์ใหญ่ครับ นิวฮอลแลนด์ แม่คูโบต้าเรา จมมิดเลย ลากซุงนะ มากู้
โอ้ทุลักทุเล แรงของแก
แรงจัดครับ แต่อย่าถามหาความประหยัด แม่ล้อมันฝังเลย อ่ะจับตาดูให้ดีครับท่านผู้ชม โอ้ แม่เจอร่องนี้ครับ โอ้ แรงถึงใจถึง แต่ว่าไม่รู้จะไปถึงไหม
แรงไม่พอว่ะ
โอ้ เอาไป
เลยใครล่ะ
ดูแล้วครับเป้าหมายเราเอาไปส่งให้กับแบ็คโฮ โอ้ แกไม่ได้ส่งทางแค่นี้นะฮะ พี่แกดันให้เลย สายดันสายปาดฮะ นี่ โอ้พี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ เอาละสิครับ นี่ฮะ ทำอะไรต้องทำให้สุด จับตาดูครับ โอ้ นี่ขนาดกลางคืนนะครับยังมันขนาดนี้ ถ้ากลางวันนี่จะมันขนาดไหน เรียบร้อยไหม ยังไม่ยอมฮะ แกเหยียบกันฟรีช่วยไหม โอ้ไม่ได้เหยียบฮะ ไปได้อยู่พี่ เหมือนได้อยู่หลุดอยู่เมื่อกี้
เอารถหน่อยเขามาลากเนี่ย
เอาแมคโครขึ้นแล้วนะ ไปแมคโครขึ้นแล้วแมคโครขึ้นแล้ว ข้างล่างครับ ก็ยังดิ้นข้างบนก็ยังติดอยู่ มาเมื่อกี้ไปดึงคันแดงครับตอนนี้มุมแดง มาดึงน้ำเงินฮะ น้ำเงินนี่โดนน็อกแล้ว ปะ อย่าเพิ่งจมนะลูกพี่ แหม่ ถูกจัดนะผู้ชม ดึงกันทั้งคลิปเลย เรียบร้อยครับในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาอ่ะ ถือมาขึ้น